ป่วยนอกโรงพยาบาลขอนแก่นฉเฉลี่ยวันละ3,921รายต่อวันโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังซึ่งผู้ป่วยบางรายมีจำนวนรายการยาที่ต้องได้รับมากถึง10รายการเมื่อผู้ป่วยมารับยาการได้รับยาที่ถูกต้องและรวดเร็วจึงเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยและญาติต้องการเพื่อพัฒนางานการจ่ายยาผู้ป่วยนอกระบบอัตโนมัติพร้อมระบบคิวอัจฉริยะ iSmart Pharmacy KKH ภายใต้แนวคิดเพิ่มความปลอดภยัยเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความรวดเร็วและลดขั้นตอนขั้นตอนที่1ยื่นใบสั่งยาพร้อมรับหมายเลขประจำตัวรับยาขั้นตอนที่2บันทึกคำสั่งการใช้ยาขั้นตอนที่3ลงทะเบียนตะกร้าย,ยากับใบสั่งยาเช็คอินโดยใช้การสแกน QR code ขั้นตอนที่4ระบบลำเลียงตะกรา้าผ่านสายผ่านไอคอนเวเยอร์ I or, นำทางไปยังสถานีจัดยาขั้นตอนที่5ระบบจัดยา i อสมาร์ทเชลฟ์ด้วยระบบไฟ LED นำทางและจอภาพแสดงผลมีตู้ยาความเสี่ยงสูง High Alert Drugs ยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทยาเสพติดซึ่งปิดล็อกตลอดเวลา และช่องยาจะเปิดเมื่อสแกนใบสั่งยาโดยผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เข้าถึงยาได้เท่านั้นเป็นการเพิ่มความถูกต้องรัดกุ่มและปลอดภัยในการจัดยาอีกทั้งยังมีหุ่นยนต์นับเม็ดยาเพื่อช่วยในการจัดยาให้ครบถ้วนตามจำนวนที่ผู้ป่วยต้องได้รับขั้นตอนที่6ตรวจสอบยา eye checking โดยเภสัชกรซึ่งใช้การตรวจสอบของยาร่วมกับการใช้ฐานข้อมูลที่แสดงลักษณะเม็ดยา ช่วยเภสัชกรในการตรวจสอบให้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นขั้นตอนที่7หุ่นยนต์จ่ายตร้กายาอัตโนมัติตามลำดับ iRobot ทขั้นตอนที่8ตรวจสอบยาจ่ายยาพร้อมคำแนะนำโดยเภสัชกร Smart Dispensing ขั้นตอนที่9 มีระบบการพักตรกา้าในกรณีผู้ป่วยไม่รอรับยาและสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและถูกต้องไอโซชิงหน้าห้องจ่ายยามีจอแสดงลำดับคิวแสดงหมายเลขรับยามีจอแสดงผลสถานะขนาดใหญ่เพื่อตรวจสอบสถานะการจัดและจ่ายยาอีกทั้งผู้ป่วยสามารถตรวจสอบสถานะการจัดยาได้ด้วยตัวเองระบบการจัดจ่ายยา ด้วยเทคโนโลยีเต็มรูปแบบแห่งแรกในเขตภาคอีสานที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อให้ผู้ป่วยมั่นใจว่าท่านจะได้รับยาที่ถูกต้องปลอดภัยรวดเร็วภายใต้การกำกับและควบคุมคุณภาพตามหลักมาตรฐานวิชาชีพเภสัชกรรมเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและก้าวสู่การเป็นสมาร์ทโฮสพิทอลที่มีคุณภาพเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพของประชาชน โดยระบบพร้อมให้บริการเต็มรูปแบบตั้งแต่เดือนมีนาคม2564เป็นต้นไป hey!